ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มาปะกันเห็นแล้วนะครับสำหรับแฟนเพจไอ้เสมลุงชัยนะครับ
เอฟซี ทุกท่านนะครับ
ครับ
ฝากวันนี้จะมาทำขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ
ครับขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ
ครับ
ช่วงนี้นะครับฝนนักนะครับ ฝนนักฝนตกให้ตึงวันตกตึงเมื่อวันตกตึงเมื่อคืนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับ
ส่วนผมและทีมงาน วันสองวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับ น้ำมันหมดเนาะน้ำมันน้ำมันรถมันมี
แม่น
<laughs> ครับก็เลยแยกกินกันอยู่บ้านดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาทำเมนูทางเหนือนะครับก็ทำไปหลายรอบละเมนูนี้ก็คือชอบกินกันนะครับสำหรับผมและทีมงานก็คือชอบกินกัน เดี๋ยวผมจะมาทำเลย เริ่มจากกระดูกหมูเนาะ
กระดูกหมูครับ
เริ่มจากอะไรอย่างติดเตา เริ่มจากอะไรอย่างก่อน
กกกระดูกหมูก่อนครับ
อ๋อ
มันติ่นมันใหญ่
อ๋อตีนมันใหญ่โกกก่อนแต่ที่จริงถ้าเปลี่ยนไปได้พอใส่โคกตามหรือว่าบดให้มันละเอียดไปเลยมันก็จะง่ายกินง่าย
ครับ ก็ตะกี้ไปซื้อเนี่ยมือเข่าบดฮื้อ
ก็ถูกกับบดกินแล้วมันกินได้ถึงกระดูกกระเดิกทิ้งเอาปิ๊กไปกับหมอเอาให้เพิ่นบด
เออ เลยทิ้งเอาไปคนเดียวแล้ว
อ่ะมันคือความร่วมมือมันมันมีอ่ะก็คุณแค่คุณบอกว่าขอบทละเอียดให้ผมหน่อยครับเอาใส่นะฮะมันก็จะได้อยู่ก่ะ
จะหมูอ่ะ
โม่ฮะใส่เครื่องโม่ฮะก่ะ
อืม
ได้ก็
ได้
เออไปใส่ถุงไป
ได้
อู้ไปเลย <laughs> เอามา อ๋อครับผม
ได้อย่างใด ทิ้งมานั่งรอกิน
โอ้นี่เป็นได้อะพี่ใหญ่ต้อง
เออ
นั่งรอกิน
พี่ใหญ่โดนตีนกับลูกน้องหลายคนนั่นนะ
<laughs>
ช่วยยังเอามาช่วย
อ๋อเป็นกองเชียร์ไปละเอาให้ลุงโดมเป็นกองเชียร์ไปละ ลุงโดมเป็นกองเชียร์โอ้แมงอุ่นนักบ่เฮ้ยลุงโดมขออนุญาตไล่ไปลุงโดมปัดขึ้นดีกว่าไป ปัดเอาถ้วยนี้ปัดเลยเออปัดเอออันกันยังแควนอีกอะ ครับผมเดี๋ยวได้กินด้วยกันเนาะครับผม กินกันล้ำๆเนาะ ครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ต่างแดนนะครับ ก็สามารถนะครับจำสูตรวิธีทำนะครับ เอาไปทำกัดกินนะครับ ที่บ้านได้ครับ ทำง่ายๆครับนี่นะครับ กะปินะครับแล้วก็นี่ก็คือด้านของรากผักชีนะครับตำเพิ่มนะครับ เพื่อความนัวนะครับ กระดูกนี่นะขอร้องกำเนอะใครจะไปมายุ่งของผมมันมีน้อยผมจะกินคนเดียว
ผมไปกินพ่อแม่แม่ญาติทุกกันก็กินทุกกัน้
โอ เปาะฮะก็มักเหมือนกัน ไปซื้อคิงได้ไปซื้ออ่ะไอ้โดม
โอ้ของกินมา
ฮะหิ้วมาปวดแขนจะตาย
ถ้าแบ่งก็กินห้องกัน
เออเออเออขอกำขอกระดูกกำตัวเขาก็กินคิงก็กินมะเขือส้มไอ้โดมก็กินเลือดไปกะ
โอ้ก็แบ่งกันไปพวกกินกันเล็กน้อยๆแบ่งกันไป
กูเลยบ้าแล้วถ้าถ้ากินก็คือมีเรื่องอ่ะ
ใหญ่กันอ่ะ
เออถ้ากินก็มีเรื่องนะ
เออ
เออมีก็มีกันใหญ่แล้วเสียแบ่งกันกินกันไปอ่ะ
อ่ะแล้วมาลูกกระดูกแล้วให้หาขวางเลยเบ้ยไม่ต้องได้กินกันสักคนแล้วบอกเฮ้ยครับผมสำหรับเลือดนะครับเลือดก้อนนะครับ เเดี๋ยวผมจะเอาไปนะครับ ลวกนะครับต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เอาไปลงในน้ำเลยครับในน้ำร้อนนะครับเพื่อดับคาวนะครับไปไปแล้วเลย
ภาคตัว
ครับผมสวัสดีครับนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงเสมไอ้เสมวันนี้เอาแอปไข่ป่ามาฝากครับ
ปลาอย่างครับนี่เป็น
แอปไข่ป่าดุกนะครับ
อ๋อแอปไข่ปลาดุก
ครับผม
อ๋อนี่ทำกินเองก็ว่าใหญ่
ครับกินเองครับก็เลยเอามาฝากครับ
ครับผมพอดีอ่าประเดี๋ยวนี้ผมกำลังจะทำไอ้ขนมเส้นน้ำเงี้ยว
ครับ อ๋ออ๋อ
นะครับแล้วมีปัญหานะครับที่ว่ากระดูกมันน้อยนะครับ
กระดูกน้อย
ผิดกันไปรอบละเรื่องกระดูกนะครับ
อ๋อครับ
ผมขอให้นายกสมาคมผลไม้ไทยส่งออกภาคเหนือ
ครับ
ไอ้มอสเนาะ
ครับผม
ขอช่วยสนับสนุนกระดูกทางด้านของกระดูกหมูได้ครับสักเท่าใดกิโล
ครับ ครับ
เอามาแห่สองร้อย
ครับว่าใหญ่
ตามใจ
เอากระดูกลุงทรายได้ปะ
ก็โอ้มามีจีนนะครับผม
โอ้ผมมีกิน
ครับผม
อ๋อครับผมได้เลยครับ
ถ้าเป็นกระดูกลุงชัยนี่จะมามีจีนเนาะ
ครับผมครับ
ครับผม
ผมยุ่งมันยุ่ง
เอาเดี๋ยวขอนายกกำเนาะ
อ่า ครับ
ขออนุญาตสนับสนุนนะจากนายกสมาคมเนาะเอาตาใดบอกไปแหละเพื่อได้ไปซื้อ
ครับ
ครึ่งโลก็ปะ
อ๋อโอเคครับ
แต่อย่างมามักหน่อย
โอ้พวกผมแง่นมันมาได้
อ๋อ
เอาใส่เครื่องโม่มาเลยบอก
ใส่ข้าวหมูบ่อย่าเบิ้ลหมูเขาปลาดุกนะบ่
ครับ ครับผมไปที่ร้านหมูอินเตอร์แล้ว
เออ
ครับผม
บอกว่าขอโม่มาให้กำ
ครับผม
นี่นะ
ครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเนอะ
ครับผม
เจียวกระเทียม
เจียวหอมเจียวหอม
ครับผม
เอามาแล้วก็เจียวอ่าน
อ่าโอ้โหอันนี้ก็คืออ่าเจ้าอันหน้าดงสวรรค์อันนี้คือม้าเร็วเนาะ
อ่านชอบซิ่ว
ครับผม นี่คือม้าเร็วเนอะไปไหนนายกไปไหนไปโจกมันเนอะนายก <laughs> มันจะซีกนะนายกมันจะซีก
มอส ไอ้ขอแบ่งโคนกิ้ว กับผมบนหัวเนี่ยแบ่งให้ไอ้เสมหน่อยแล้ว มันจะล้านไปติ๊กๆแล้ว
เออเซลเว้ยวันนี้
มีดมีว่ะจะปาดให้เรียนอ่ะมีดไหม
มี
วันนี้รู้สึกว่าจะเซลดีเนอะ
เออ
แน่ลุงชัยผมจะอู้ลุงชัยฟังนะฟังไว้ดีเนอะลุงชัยน่ะเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวดีกว่าครับ หน้านี่มัน
ใกล้เข้าหน้าหนาวละ
หน้านี่มันหน้าฝนครับลุง
เออ
บาสมควรที่จะแตกเตื้อครับผม
เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเหรอ
โอเคโอเค
โอ้ถ้ามันแตกหน้าหนาวก็เจ็บก่ะ
อ๋อครับผม
อ๋อเด็กแน่หอนมันแสบเลือดซ้ำจะออกนั่งนะเลือดปอปอนะ
มันไว้บ่ไหว
เออ
ครับผม
เลือดกับปอปอพอดีเนอะ
ตั้งด้านของขนมเส้นนี่นะผมอู้ซื่อๆเนอะนายกผมมาปอเก่งจะได้จะแปลงกับข้าวกับข้าวเนี่ยผมเก่งไปตั้งมวยพุครับ
โอ้
ครับผมผมเก่งไปตั้งมวยครับผม
ขนมเส้นหรือปอตะได
มาปอจะได้ครับลุงชายผมอ่ะผมเก่งไปตั้งมวยลุง
เอาก็เอาก็
เอาบ่
เอาบ่
เอาสักยกเอา
เอาก่อ
เอาสักยกเลยก็
เอามาเอาเลย
เอาก่อนอาหารเหรออาหาร
อาจะเกิดไหน
เอาสักยกเนี่ย
จะเกิดไหน
มาเข้ามาเลย
เอาละ
จริงๆมวยเข้ามาเลย
โอ้ไปได้ยัง
อ๋อมันเล่นใจมีด
เล่นของทุนแรงไปได้ยัง
มันเล่นของตัวช่วยมาได้มันต้องใส่นวม
บะหมี่กับใจมีด
ครับผม
น้ำมันใส่หน่อย
น้ำมันใส่แหมเนาะ
เอาละไปละ
ครับผม
ไอ้อ้วนอย่า
วันนี้มาทำเนาะ
มาเดี๋ยวนี้นะ แห่น้อยอกน้อยใจโอ้ย
ลากคอลากคอมาไปเอาไปบุบดอกไปเอาจ้องโกงน้ำไป
มันบูบูมันอย่าง
ทิ้งเอามันลากมันไปไกลๆฮะป่ะ
ลากไปจ้องน้ำ
ฮะเนี่ยอย่าฮะขออีทเลยฮะรำคาญฮะหนวกหู
เอาจ้องน้ำไปเอาจ้องน้ำไป
ฮะ ก็แค่มันแค่มาเหี่ยบดี
เอาจ้องเอาจ้องน้ำไป
ฮะ ก็ฮะจะแจกซองหรือคิงเนี่ยคิงเหมาหวะ
เบา
แหม
เอาจ้องน้ำไป
เอาหอมคนซองคนซอง